สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ โอ้โห เมื่อสักครู่นี้เหมือนฝนจะตกมากเลยพี่น้อง ฟ้าร้องฟ้าคำรามแล้วก็ลม ลมแรงมากนะคะ โหดีใจมากเลย ป้าเปียกดีใจมากนั่งภาวนาขอให้ตกทีเถิดนะคะ แต่แล้วก็ เหมือนเดิม หายไปเงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีฝนผ่านมาแม้แต่สักเม็ดเดียวเลยนะคะ เม็ดเดียวก็ไม่ผ่านมานะคะ ก็สงสารต้นไม้จริงๆเลย ป้าเปียกพยายามที่จะรดนะ สองวันที่ผ่านมาก็พยายามมากเลยที่จะรดน้ำ แต่ก็นะ วันนี้ก็ว่าจะลงไปรดอีก แต่ว่าฝนเหมือนมา มาโปรยปลายให้ดีใจมากเลย ไม่ใช่มาโปรยปลายสิ มาเหมือนกับว่าจะตกแล้วเนาะ แต่มันก็ไม่โปรยลงมาสักทีนะ มีเสียงฟ้าร้อง คำรามกึกก้อง จนไม่กล้าเปิด เอ่อ เน็ตนะคะ โอ้ น่ากลัวมากเลย ในขณะเดียวกันก็ ดีใจมากเลยที่ฝนจะตก แต่แล้วก็ผิดหวังอกหักอย่างแรง อกหัก อีกแล้ว สวนชมจันทร์ ก็ได้แต่เฝ้ามองดอกลีลาวดีที่สวยงาม ซึ่งนับวันก็บานสะพรั่งนะคะ แล้วก็ยังมีดอก รสสุคนนะคะ รสสุคนก็กำลัง ออกดอกตูมหลังจากที่คุณลุงก็ตัดเครือเถาของรสสุคนลงมาจนเหลืออยู่ที่ซุ้มประตูนะคะ เหลืออยู่ที่ซุ้มประตูแต่ว่าก็ ยังไม่บานนะตอนนี้ ก็ดูดอกไม้ที่บานไปก่อนเนาะ อืม สวยงามมากเลย รอหน่อยนะ รอฝนหน่อยนะจ๊ะ ดอกไม้งาม พามาชมดอก พามาชมดอกไม้มุมนี้บ้างนะคะ ว้าว มันกำลังว้าวมากเลย กำลังออกดอกสะพรั่งสวยงาม รับแสงตะวัน เพราะว่าลีลาวดีเขาชอบแสงตะวัน แต่ในขณะเดียวกันเขาก็คงจะต้องการน้ำด้วยนะคะ เขาต้องกินน้ำด้วย จึงจะได้หล่อเลี้ยงลำต้นและก็ดอกของเขา ป้าเปียกก็อกหักอีกแล้วผิดหวังมากๆเลย นึกว่าฝนจะมาแบบหืม แต่แปลกมากเลยนะ นี่แหละดินฟ้าอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไป เมื่อก่อนนี้ถ้ามีเสียง เสียงลมใช่ไหมคะ ถ้าลมมาเสียงฟ้าร้อง มันก็จะมีเมฆดำทะมึน มีเมฆฝน เต็มท้องฟ้าพร้อมที่จะหล่นลงมาตกลงมาให้ ชาวโลกได้ชุ่มฉ่ำชื่นใจนะคะ แต่ว่า แต่ว่าวันนี้แปลกนะทุกท่าน แปลกมากที่ว่าถึงแม้ว่าฟ้าจะร้องคำราม ลมก็มาพัดอื้ออึง แต่ดูบนท้องฟ้า มันสว่างจ้าเลยนะ มันไม่มีเมฆเลยนะคะ มันก็เป็นท้องฟ้าที่สว่างสว่างแบบนี้เลย ป้าอุตส่าห์หวังอยู่แต่ลึกๆในใจก็ยอมรับว่า จะมาไหมน้อ ทำไมมันไม่มีเมฆเลยอ่ะ ถึงแม้ว่าเสียงฟ้าจะร้องคำราม เคยได้ยินไหมทุกท่าน ป้าเปียกเกิดมาปูนนี้ก็ไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้นะ คือฟ้าร้องกึกก้องกังวานกระหึ่มเลย นะคะ แล้วก็ลมก็พัดอื้ออึงมาจน ยอดไม้ต้นไม้โอนเอียนโอนเองโอนเอียงโอนเอ็นไปหมดเลย แต่ว่าเมฆ กลับไม่มีบนท้องฟ้า ไม่มีเมฆดำทะมึน ไม่มีเมฆเหมือนฝนจะตก ป้าก็แปลกอยู่ว่าแล้วมันจะ มันอาจจะ ป้าก็คิดว่ามันอาจจะมาตกตอนที่ หลังจากที่ฟ้าร้องฟ้าคำรามฝนมาเดี๋ยวก็ อ่าลมมาเดี๋ยวมันก็คงจะพัดฝนมา เดี๋ยวคงจะพัดเมฆฝนมานะ แต่แล้วก็ไม่เลยนะคะ ไม่มาเลย ไม่มีเมฆเลย เมฆหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ มีแต่ฟ้ากับลม เสียงฟ้าร้องกับลม ก็เป็นเหตุการณ์ที่ หวัง แต่ก็ต้องผิดหวังนั่นเอง ก็เลยมา ถ่ายคลิป มาถ่ายภาพสวยๆไว้ดูไว้เป็นความทรงจำ สวยงามจังเลย ปีหนึ่งเขาก็จะออกมาครั้งหนึ่งเลยเนาะ ลีลาวดี ฤดูกาลนี้แหละ แต่อีกหน่อยนะคะ ก็จะมีหมวดของไม้กล้วยไม้ป่าก็คงจะออกดอกมา แต่ว่ามันจะออกไหมปีนี้ เพราะว่าลำต้นมันค่อนข้างจะ เหี่ยวๆยังไงก็ไม่รู้เนาะ มันไม่ได้รับน้ำเพียงพอนะคะ ป้าก็รดไม่ทัน มันก็เลยลำต้นไม่อวบไม่เหมือนที่จะออกดอกเลย ขนาดกระถางใหญ่ๆนะเพชรหึง ลำต้นยังเหี่ยวแห้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าป้าเผลอไม่ได้ลงไปรดเอง ให้ให้ให้คนอื่นรดให้เขาอาจจะรดไม่ไม่มากพอ เหมือนไม่ได้รดอะไรแบบนี้เขาคงรดอยู่หรอกแต่มันไม่เพียงพอเพราะว่ามันแห้งแล้งอะเนาะ มันเลยเหี่ยวไปเลย ป้าเพิ่งจะได้ไล่ปูพรมรดน้ำสองวันมานี้นะคะ ต้นไม้ก็เลยฟื้นกลับคืนมาบ้าง แต่ที่ตายไปก็คือไม่ฟื้นแล้วนะคะ ไม่ฟื้นแล้ว มาเพื่อที่จะบอกว่าบอกว่าป้าเปียกดีใจมาก เห็นฝนจะตกแล้วก็ผิดหวังอย่างแรงเมื่อฝนไม่ตก ก็เลยมาชมวิว ชมดอกไม้ดอกไร่เล่นซะงั้นเลยเสียงนกร้อง เมื่อสักครู่นี้มีแต่เสียงฟ้าร้อง แล้วก็ลม ไม่มีเสียงอะไรเลย นกก็ไม่กล้าออกมาร้อง เออใช่ นกพิราบก็บินว่อนเลยนะ มันบินว่อนเลย มันไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน อืม เพราะว่ารังของมันที่เคยอยู่ อู่ของมันที่เคยนอน บ้านป้าเปียกนี่แหละ โดนกันด้วยตาข่ายหมดแล้ว อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆนะคะ สวัสดีค่ะ